อันนี้งานแก้นะ ก็คือเดิม ต้อง ลูกค้าต้องกด สตาร์ทเอาเอง อันนี้เรามาให้กล่องมันสตาร์ท บอกว่า เครื่องไม่ทำงานอัตโนมัติต้องสตาร์ทอันนี้ปัญหาของมันก็คือว่า ถ้า คนก่อนหน้านี้ หยอดเหรียญเวลาที่กล่องตัดก่อน เครื่อง มัน on ค้าง กล่องมัน power มันเลยกลายเป็นกดดับ แล้วเขาไปตัดปุ่ม power ออกก็ทำอะไรไม่ได้คือเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลย แต่เวลาเนี่ยยังขึ้นอยู่ เดี๋ยวต้องหาวิธีแก้ไขนะ แต่ถ้าเครื่องจบก่อนเวลาที่กล่องไม่มีปัญหา ตอนนี้ ต้องหาวิธีว่าจะทำยังไงให้ มันเป็นอัตโนมัติทั้งหมด โอเค อันนี้สมมติเราจะสมมติว่าเวลาที่กล่องหมดนะ อันนี้สมมติเวลาที่กล่องหมดนะลูกค้าคนต่อไปมาหยอด เนี่ยแต่โปรแกรมมันค้างเห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวพอ power มันกลายเป็น off เห็นไหมเนี่ย มันกินเหรียญ เนี่ย เห็นป่ะมันไม่ทำงาน แต่ถ้าคนต่อไปมาหยอดมันจะทำงาน มันจะสลับกันสลับคนต่อคนแต่ถ้ากล่องถ้าเครื่องมันดับก่อนกล่องหมดเวลา มันจะไม่มีปัญหา เดี๋ยวต้องให้เขาเขียนโปรแกรมใหม่ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยจะไม่มีปัญหา นี้พอ power แล้วจะติด นะ เนี่ยโปรแกรมมันค้างเห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวพอ power มันกลายเป็น off เห็นไหม เนี่ยเขาทำไม่ได้เขาถึงได้ติดแบบ ให้ลูกค้ากดเนี่ย ให้ลูกค้ากดเอง เนี่ยไม่ทำงานอะไรนะ แล้วดันไปเอาปุ่ม power ที่นี่ออกพอเอาออกไปมันก็นั่นไม่ได้ เดี๋ยวเรา <coughs> มาลองแก้ โดยวิธีที่มันมีโปรแกรมในกล่องนะ กระต่ายขึ้นมา คือปัญหาของมันก็คือว่ากล่อง จบโปรแกรมก่อน เครื่องจบเนี่ยพอคนที่มาอบครั้งต่อไปเนี่ย มัน เครื่องมันจะ ติดค้างพอติดค้างเสร็จ พอกล่อง power มันก็จะกลายเป็นตัดนะเดี๋ยวเราลองมาดู อันนี้เดี๋ยวเราจะสั่งให้กล่องเนี่ยมัน off ก่อน เพื่อให้โปรแกรมที่ค้างเนี่ยมันหายไป ดูได้มันจะทำได้ไหม
เมียบอกมาแล้วที่เรื่องถ้าตั้งอยู่หน้าบ้าน
ก็ นี่ไงเขากลับรถเอง
ค่ะ
เราสั่งให้มัน off ก่อนทีเนี้ย
แค่อยู่ตรงบ้านค่ะเฮียก็ยังเห็น
มันก็น่าเป็นปัญหา เสร็จแล้วเราก็มาลองเช็คทีว่า งานถูกต้องไหม น่าจะโอเคแล้วเนี่ยใช้ได้เลย เราทำงาน แต่เคสแบบนี้ห้ามกด off ที่ SW3 นะเดี๋ยวลองให้ดู ถ้าเรา off SW3 เนี่ย โปรแกรมจะค้าง เนี่ย เห็นไหมโปรแกรมมันจะค้างถ้าเรา off SW3 อ่ะทีนี้มันจะเปิดจะกลายเป็นปิดปิดกลายมันเปิดนะ แต่เดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งก็จะทำงานถูกต้อง พยายามต่อปุ่มให้ไม่รู้มันได้ป่ะไม่รู้ไอ้ตัวกดมันหายไป เนี่ยกดไม่ถึงเนี่ย เดี๋ยวจะทำปุ่มเสริมมาให้อันนึง แต่ถ้าไม่ไปยกเลิกกลางคันจะไม่มีปัญหา ลองเทสอีกที ทีนี้ก็จะไม่มีปัญหา เดี๋ยวทำปุ่มเสริมปุ่มออฟไว้ให้จะได้เวลาแก้หน้างานจะได้สะดวก เห็นไหม